สวัสดีค่ะ แม่น้ำพามาเก็บผักหวานได้แน่แล้วล่ะ ได้ผักหวานแล้วเด้อ <laughs> ดอกมันก็มี มีผักหวานแล้ว ใส่ละพ่อใหญ่ โอ้ ไปนอนอยู่ โอ้ย ไปนอนอยู่สะพาน มาเก็บจังใด เก็บผักหวานได้คือเก็บจั่งซั้น สิได้ไปได้ต้นนั่นล่ะ ซ่อมเบิ่ง ต้นเพาะไว้น่ะ ไปย่างไปนี่ก่อนหามันได้ อีกตื้มกัน บุ้ย หลังคามีตั้งแต่หญ้า
ขนาดสั้นปานยังค้างอยู่เนาะ
เออ ขนาดสั้นอยู่แล้วยังมาค้าง สามารถค้างอยู่ เนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดสองสะพานว่าแม่นติ สะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำอะไรนะนี่ เขาเรียกแม่น้ำอะไร แม่น้ำแห้ง <laughs> แม่น้ำแห้ง เพราะว่าน้ำไม่มี มันแห้ง โอ้ มานอน ฮะ เป็นเจ็บท้องดีๆ ใส่เจ้าว่าทางซ้ายติ ซ้ายเจ้าก็มาบอกตัวมันต้นไหนอยู่หม่องใดมันข่อยบ่รู้ อยู่รอฟังไหน ฟังห้วยบ่
ซ้าย
ซ้าย ลงสะพานก่อน ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
ซ้ายขวาตรงไปเลย
ซ้าย ซ้ายอยู่หม่องใดมาหาเบิ่ง ข่อยจำบ่ได้ โอ้โห ก็สิย่างไปเรื่อยๆ อีขาวที่สร้างกล้าขึ้นนะ งวดก่อนมันบ่กล้าขึ้นเลย มันได้รอดแล่นน้ำ มันเห็นน้ำบ่กล้าขึ้นสะพานน้ำ งวดนี้มันคือกล้าขึ้น
บ่มีน้ำ
โอนบ่มีน้ำ <laughs> งวดก่อนน้ำไหลบึมๆ มาหาหน่อไม้กับหมู่เมียน้อง มันได้ความน้ำไหลบึมๆ พุ้นแหม อันน้ำก้อนหินเต้นใส่ก้อนนั้นก้อนนี้แหม บ่กล้าสะพานแหม <laughs> มันขาวงวดนี้มันขึ้นได้วะ บ่มีน้ำเลยกล้าขึ้นเนาะ ใส่เนาะ ใส่เนาะ คือบ่มีเนาะ มาเถอะแม่ มันบ่มีก็ไปเอาต้นนั่นแหละก็กลับบ้านนู่นแหล้ว ต้นว่าน คันบ่ฮู้จักหม่องบ่รู้เด้ ผักหวานก็ดี
ได้หม่องไหนเนาะตาเอ้ย มาบอกแม่ตาเอ้ยตา
บอกก็มีแต่มันคือต้นผักหวานนี่แหละ ข้อยเก็บเบิด <laughs> เก็บไปให้เจ้า <laughs> อันใดก็คือต้นผักหวานเบิดนั่นล่ะ ย่างไปเรื่อยๆ ว่าซั่น ย่างก็ย่างไปเรื่อยๆ แล้วบ่เห็น แม่น มานี่ดูก็ได้ เล่าพุ่นแม่ แต่สมัยเล่าแก่ไม้มาเฮ็ดสะพานแหม เจ้าว่ามันจักปีแล้ว เจ้าว่าผักหวานอยู่ เพิ่นก้นไปแล้ว เพิ่นก้นไปปลูกแล้ว ต้นนั้นก็บ่แม่น เอาไม้ตัวนี้ล้มมาจากไสนน โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็ตัดไปเฮ็ดฟืน หลวงปู่ มาแม่ตา มาแม่ บ่เห็นดอก บ่มีหมู่ ผู้ข่อยไปเก็บเอาอยู่ต้นอยู่ละกุด อัน พญาช้างก่อน มันขึ้นว่าหยังขาวเอ้ย หลวงปู่สิตีสิมา มา หลวงปู่สิอยากไล่มา บ่มี บ่มี มาหาผักหวานพี่น้อง หักนี่เด้ ตอนนี้เด้ นี่ตอน ต้น เออ ว่าแม่นเราอยู่กุดนั่น แม่นเราอยู่กุดนี้ ทำความสะอาดจักหน่อยแล้ว รอเข้าพรรษามันทำความสะอาด ฮะ เออ คอนแคนละ ต้นคอนแคนละนี่ ใส่ เข้าแล้วบ่ เออ คอนแคนแกงใส่ผักหวาน หวานไปนำกัน ก็นั่นเราดอกคอนแคน ก็นี่เราต้นคอนแคน มันแก่แล้ว มันแก่แล้ว เตาถ่านพ่อใหญ่แหล่ตัวนี้ เยอะพ่อน โอ้ย มันแก่เหรอ แก่แล้ว ผักคอนแคน แกงไปจนใส่ผักคอนแคนว่าติ <laughs> โอ้ย จะมีแต่แนวคอนแคนแต่แนวจนๆ เลยเนาะ โอ้ย มาเด้อตา หมู่ข่อยออกเมียก่อน ฝันได้เลขก็เอามา เออ เป็นพุ่น เป็นนี่แล้วบ่ได้กิน ผักหวานที่มาอยู่ขอบนี่ โอ้ย เป็นไงกำนัน
ฟังหวย ฟังหวย
โอ้ย ฟังหวยเลย มาเห็นมาเชียร์สิเดาให้ นี่ละ ยามเข้าพรรษานี่มาทำความสะอาดให้เพิ่นเลาะ เลาะ ตั้งแต่กี้อั่น มาวัดมาเฮ็ดกับแม่น
ฟังซ้ายพะนะ จะให้สะพานที่เฮ็ดต้น
<laughs> อยู่รองหนทางอยู่ฝั่งซ้ายติ เอากุฏินั่นผู้ใดอยู่ มีผู้อยู่ติ กุฏินั่น จักว่าเซาหยังดอกอยู่นี่ก็ได้ จักมานำหยัง เดี๋ยวเขาก็เห่าอีก ห้องน้ำมันนั่นอยู่หั่นแหละ แต่ว่าอันนั้นก็อยู่ติดกุฏิมีอยู่ อันนี้มันอยู่ อันนี้เท่าไหร่ เออ เพิ่นเฮ็ดใหม่ตอนตะกี้มันอยู่ทางขึ้นไป เออ ห้องน้ำอันนี้มันก็อยู่นี่เท่าไหร่ล่ะตะกี้ ข้ามสะพาน แม่น้ำแห้ง ใกล้สิอันนั้นแล้ว ปวกจอใกล้สิพังแล้ว ศาลาก็ได้ โอ้ย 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 เป็นตาย้านเนี่ย โอ้ย ย่างหนังก็แก๊กก็แก๊กอยู่ โอ้ย เหล็กค้ำไหม โอ้ย ค่าเหล็กกองกันซื่อได้นี่ ก้อนหินค้ำไว้บ่นี่ ทางน้ำ ยามฝนตกน้ำเต็มบึมบึมฮอดพี้ ยามนี้แห้งแล้งคักแล้งแน่เนาะ ป๊าด คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า